มันจะเริ่มกับเริ่มมันคือย้อนหนังไงวะ มันเป็นแต่ย้อนยากถ้ามาพูด เอาเด้อเอาเด้อดูกันเถอะนายธนิตพลแก้วกันยาใช่ไหม
จ้าปู่
อวยพรวันเกิดเกิดวันที่2 กพ 25929ว่ามัน99 29ว่ามัน99 29ก็ยังว่ามัน99ว่ะ เกิดวันอาทิตย์ Happy birthday to you Happy birthday แบบร้อนรัง ขันบ่มาแม่งมือนี้ มันนั่นคอยคือเร็ว29ว่าใช่หรือว่า วันนี้คือเกิดขึ้นมือคือมาเกิดวันที่หนึ่ง มาเกิดวันที่สองขึ้นยังเพราะว่าพ่อสองเก้า เกิดขึ้นมือลืม
ครับปู่
ไปเกิดวันที่สองเรียกออกวันที่หนึ่งเหมือนเดิม
ครับ
เกิดพ่อสองห้าสองเก้าเหมือนเดิม
ครับ
เนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไรย้อนหลังก็ซื้อได้นี่ย้อนหลังได้นะ ขอให้นายท่านนิพนธ์มือโฉกมือดาบมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
อีพอเขาเบาโดนทำมึง พอว่างไหมลูก โอ้ยตกใจว่ามันขวัญเออมันปาดข้อเนาะ ปากมาบานเท่าไหร่ ไปส่งงานหนักจน ร้ายผู้ร้ายคนเดี๋ยวอ่านได้คือเชฟว่ากำยันคือมันโตขึ้น โอ้ร้ายคนเยอะ นางวรรณภา1,500ใช่ไหม นางปทุมพรร่วมบุญ1,000 บาทให้ติ๊บแม่ครู ให้เราก็แม่หมอ
ให้แล้วจ้ะปู่
ว่าได้ให้อีกคือว่าให้พ่อเกิดว่า นายขนมครูวินพระสงฆ์ข้างบนมือร้ายคือ นางสาว ชิดชนกสถาพรรวมบุญมาเนาะแล้วอ่านชื่อก่อน ผ่านมาฉันก็บอกเสียเอกถอดแหวนขี้ คุณพ่อวัฒนาแสดงว่าเขาได้เป็นพ่อเขาเถอะเนาะ นางสาวธรัญญา599คุณพ่อวัฒนา299ให้แม่ครู200ชื่อว่าไม่เก่าอ่ะเนาะ ปากเสียเอกก็ได้ว่าเอาละ อันนี้นางวรัญญาแสงเรืองเนาะ519นายบุญทัน มนไทยสง 1,000แต่ไม่มีเก้าอ้าว ขอให้ลูกร้านคือรวมบุญมากขอให้มือขบมือหลับมือขบมือไม้อายุวันนะสุขาภระขอถามกันพอ ขอถามว่าถามหนัง แม่คู่คือฉันเงินดีครับว่าฉันเงินดีอย่าง คนคืออยากกินกับท่านนะแม่คู่แต่แม่คู่มีของดีว่าขอได้มือแม่คู่มีของดีแล้วเด้อ มาผู้ใดอยากได้มาของดีเต็มอยู่มาครับ ไม่ใช่ของดีเลยเรื่อง
ครับปู
มันมีของชั่วไหม
ครับ
ต้นเงินพร้อมจ้ะปู่
มีของดีเนี่ยเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเนาะ นางเท้าทองวันมงคลมะไป ขอสั่งชัดสมบูรณ์ให้ติ๊บให้เต้า ทีมงานนำมาฉันอาหายอื้อนั่งหลังมือโฉบมือหลังมือโฉบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ มา อันนี้ของใคร
เจ๊เอกจ้ะปู่
อีหยัง เสียเอกพารวย หรือนายเอกชัยพวงหูนะทั้งมาแปดถือบนเรื่อง
ครับปู
โอ้ คือเลขทุกรอบน่ะ รอบละมือกลัวมือกลัวว่าค่ะ เองเนี่ยปาก ว่าโคบบ่อน เดี๋ยวปากคือเขา380
ครับปู
คือบ่ใช่คืออยากเลย คือหายคือว่าหายคือ หน่อยเธอเอื้อก็ก่อน โอ้ยก็คือกระโดดกระเดือดจากเจ้าพ่อพุ่มฟูคุณแม่ ไก่กับขันก็ก่อนนะก็อยากก็ยังถือเนาะ พอไม่เอาขึ้นเหมือนแม่ บางหนึ่ง เมื่อเช้ามันถือก็พอสวยมากละเป็นจังไรบุแปะเมื่อแล้ว ตั้งใจถือถวายหลายก็นี่แล้ววะค่ะ คือไปคือมามันเหมือนมาพอว่าฉันเยอะแค่นี้แหละเยอะเอ็นเนี่ยคือทำไว้เปิดชื่อ พ่อก็ถือได้จำเป็นต้องเอาอะไรที่ ดีที่เขาว่าชื่อเหมือน เยอะเขียดเยอะเลยเอาละเนาะ กินตามมือตามเกิดแต่ว่า เนาะ ถ้าได้ดีมั้งแต่ว่า แต่ว่าเพิ่มมือจะขาเขาจะไข่เนาะ
5 บาทป่ะจ้ะปู่
บ่ละ จัก500 5,000ไป อุ่นท้องลูก เนาะ จัก5,000ถ้าเป็นยังเราบ่ซื้อ ไม่ยอม
เอาไปหมดละปู
เมื่อแล้วบอกมาเอาขึ้นมาแล้วบอก มาไหนพ่อว่าอยากบอกเป็นรอบเป็นรอบแล้วบอกซะนะ บอกเป็นรอบก็ได้แล้ว มันคิด
ลูกตื้มให้500ปู่
ใครรู้ ก็คือแม่ขนูไปไหน โอ้มันจะใบไม้ด้วย ไปจะแพง เก่า ไปจะแพงต้องจะเก่าเกินเนาะ ขอให้อีนางกอดกับบอกคือถอดแหวนคือ อย่าไปเอาไปจำอีกนะ เพราะว่าจำหรอกรวมมันไม่ได้ขายเลย พอขาดแค่แน่นอนว่าค่ะ ใครรู้เราบอกแค่อื่นว่าขาดคุณเนาะ
ครับ
ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆอ้าวผู้ใดเอาช่องประจำ ขันอยากไปช้อนเอามาน่ะ ขันอยากไปใช้ออกมาน่ะไปเอา17 19น่ะมือเนี่ย
79
เนาะ โอเคบ่ ถือว่าพ่อบ่บอกอีกแล้วนะ บัดนี้เราไปกูเสียตืมมาสั่งว่า แล้วว่ากูไปใช้ไปกูเงินพ่ออย่างพ่อบอกกูไม่เชื่อมาเดียวแล้วกูไม่ได้ใช้หรอก ง่ายคือเรื่อง
ครับปู่
ลูกหลานมันเป็นจังซี่นะ ขั้นพ่อบอกว่าถือได้เรื่องกูจ้างเขาบ่เชื่อว่าค่ะออกอีหรือว่า
ปูนจ้ะ
พอดีเรื่องพอดี คือว่าอันนี้ ไม่หยังอีกวันไม่ได้ขวัญ
ปูนจ้ะ
รถกันหรือว่า
โปรยทานกับ
โปรยทานของอีนางวิไลวันก่อนก่อนพร้อมกับบอกเสียอื่นเนาะมือเงินพร้อมก็ว่ามือจะโปรยทาน อันนี้เขาเรียกโปรยทานนะลืมว่า
ครับปู่
เก็บเก้าเก้าเก็บมันคือลูกกลางเลยว่าอือนั่งก่อน นะ
เก็บเดิม
พ่อโรคเพเร่น้ำบ่อาบเนาะ
7902
เดี๋ยวหามึงว่าโปรยทานมันมึงได้เลยเอามือนี่ว่าลืม
ครับปู่
มือนี่หรือว่ามือว่า18ให้ เอาให้ลืมเบิ่ง
ครับปู่ สาธุปู่
ให้ลืม เดี๋ยวให้อื้อนั่งหนักหน่อยก่อน
ครับปู่
อื้อนั่งหนักหน่อยบ่เด็กน้ำมูว่าหา เอาอื้อนั่งก็ก้อยไป
จ้ะปู
ให้คือ18 ล้านนะ
<laughs>
ผู้ใดคือเรียกว่าถือเมาน้ำพอ18 ล้านยี่พี่กับมึง24 ล้านกับมึงนะ2 ล้านก็เอาละมันเบาง่าย
บ่ได้อยากได้เงินล้านขอน้ำปู่
เอาผู้ใดอยากได้18 ล้านเอาไปแจกมูก็ได้18 ล้าน
ครับปู่
จ้ะปู ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ตัวอื่นคือนั่งอันใดน้ำมูก็เนาะบาทเดี๋ยวว่างก็ มันบ่มือไหม
18 ล้าน
มันบ่มือ เขาเรื่องแต่มูบ่ได้ซ้ำ บ่ได้18 ล้านได้2 ล้านบ่ ก็2 ล้านกับบ่แม่นบ่เอาละ พ่อกระเทิงเนาะ30 ล้าน ได้30 ล้าน เอาไป นั่นแหละจะต้มว่ะ
จ้ะปู
หลายล้านเนี่ยว่ะ อ้าวให้อื้อนั่งกอดก็บอกคือมือกบมือรับมือกบมือมันอายุวันนะสุขาพลังเงินรวยๆนะลูกจะได้เงินร่างมาเหมือน
จ้ะปู
พ่อเก่าให้เลย เอาไปจ่ายไปอ่ะ เอฟคือผู้ใดมาจะได้ร้านก็ให้เขาแล้วลูกเด้อแก่เขาคือยังไงก็ นั่นแหละ ดีว่าบาน
ดีครับ
ลืมไปจักร้านว่าลืม
18 ล้านครับปู่
ลืมไปได้18 ล้านคือกัน นั่นแหละจงพินิจพิจารณานะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในนั้น ลูกร้านได้ความกันเพื่อบุญเพื่อกุศลไปเรื่อยๆคุกนำบอกอชราสั่งบุญสั่งกุศลไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเขาเรียกว่าสะสมทางบุญ
ครับปู
บ่ได้เอ็กซเรย์ผู้ใดหรอก บ่มีไผป่วยเพราะเป็นไหนเรื่อง
ครับปู
มือจะคนห้องตาย มือจะเขาตึกไอ้ชื่ออยู่หรอก คือขั้นตรวจเว้ยมันหลายปวด
ครับ
พอ มือดีมือเป่าบ่พอมือ เป่าตอนไหนพอ19 นาฬิกา15 นาที
19 15 นาที
25 ชั่วโมง แค่ไหนวะเท่านั้นละจะถอดอีก เท่านั้นละอีนั่นก็ก่อนเข้าใจโอเคเนาะ
จ้ะ
ครับปู
แดดออกแล้วหรือยัง ให้ลูกร้านมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
โอเคไหม โอเคไหม 18 ล้านโอเคไหม
โอเคครับปู
เอาตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลย18 ล้านเลย
ครับปูสาธุสาธุครับ
ค่ะ แตงโมก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโม พารวยเนาะค่ะ ค่ะก็สิเอาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับแนวทางอาหารกลางวันมื้อนี้เนาะค่ะ
โอ้ไข่มดแดง
ค่ะจั่งใดแตงโมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยแล้วเนาะค่ะให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะปู่ตาให้ต่องวดก็คือ16ค่ะ16เนาะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะปู่ตากระซิบมาแล้วค่ะ16ค่ะ16เนาะค่ะ ให้คุณออนนิชาเนาะค่ะ16ค่ะ สำหรับแนวทางอาหารกลางวันเนาะค่ะแนวทางอาหารกลางวันมื้อนี้ ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมค่ะ สำหรับ แม่ครูเนาะค่ะแม่ครูค่ะก็ได้บอกบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แม่ครูบอกว่าวันที่5มีนาเนาะค่ะวันที่5มีนาแม่ครูติดงานเนาะค่ะติดงานอยู่บ้านเตาไหเนาะค่ะติดงานวันที่5อยู่บ้านเตาไหค่ะก็บอกบุญพ่อแม่พี่น้องเราเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูได้นำค่ะ ได้นำหมอร้องหมอลำเนาะค่ะ ไปซอยงานของปู่ค่ะ อยู่วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะ ผู้ใดอยากไปร่วมงานหรืออยากร่วมโรงทานก็จั่งโทรกริ๊งกรางมาทางช่องได้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็บอกบุญใหญ่พร้อมเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้บอกบุญใหญ่พร้อม คือวันที่ 26 มีนาคม 2566 ค่ะ จะได้ฉลองเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งฉลองศาลาค่ะ ก็สิมีแขกรับเชิญก็คือพี่นิดแล้วก็พี่ลุงโลดเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 26 ค่ะ 26 มีนาเนาะค่ะ งานฉลองใหญ่เบิกเนตรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ ก็มากล่าวถึงแนวทางอาหารกลางวันค่ะ สำหรับแนวทางอาหารกลางวันเนาะค่ะ พร้อมทั้งปู่กระซิบต่องวดเนาะค่ะ พินิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ สำหรับต่องวดปู่ก็จะมีอยู่ 16 ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง 16 อาจจะเป็น 19 ก็ได้เนาะค่ะ บักเป็นปู่คือเก่าค่ะ ค่ะ แนวทางอาหารกลางวันของปู่มื้อนี้บ่หลายโตเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ 24 17 18 29 99 97 30 เนาะค่ะ แล้วก็ 10 ค่ะ ฟังดีๆ พิจารณาคักๆ ค่ะ คำเว้าคำจาของปู่อย่าลืมนะคะ รูดเป่าส่งแรงๆ เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมขอให้พี่น้อง FC สายบุญของปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปังๆ ทุกรอบกับอาหารกลางวันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ